สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่แบบ Noob in Combat กันนะ วันนี้นะฮะเราก็จะไม่ได้มาลงด่าน Noob in Combat แบบปกติกันนะฮะที่ผมลงแบบปกติเนี่ยก็คือเล่นในโหมด Try Hard นะฮะแล้วก็ใช้ตัวที่แบบมันโคตรเทพอะแล้วก็ชนะมานะ แต่ว่ารอบนี้นะฮะเรามาอยู่ใน ID รองกันนะ ซึ่ง ID รองผมเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยนะ คือผมเคยเอา ID รองเนี่ยไปให้ ID หลักแบกนะ ก็เคยแบกแค่ด่านเดียวนะก็คือด่านGears Build Up ผ่านด่าน Try Hard มานะ แต่ที่เหลือเนี่ยผ่านแค่ normal เพราะว่าลงแค่ตัวคนเดียวนะ วันนี้นะฮะผมก็เลยกะจะทำซีรีส์หนึ่งของ Noob in Combat นะ ก็คือ Noob in Combat Try Hard นั่นเองฮะ Try Hard ในที่นี้ไม่ใช่เพียงแค่ชื่อโหมด Try Hard ในเกมเฉยๆนะ แต่มันคือการที่ผมจะเอา ID รองนะฮะที่แทบจะไม่มีตัวอะไรเลยนะ ไปผ่านด่าน Try Hard ใน Noob in Combat นั่นเองนะฮะซีรีส์นี้นะฮะ ID รองผมเนี่ยจะไม่สามารถฟาร์มเงินได้นะ คือไม่สามารถฟาร์มแบบเล่นด่านซ้ำๆฟาร์มเงินไม่ได้นะ ต้องแบบมีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นเลยนะ แล้วก็การอัพตัวให้ทุกอย่างเนี่ยก็จะอยู่ในคลิปหมดเลยนะฮะ คือจะไม่มีการแบบว่าทำหลังไมค์นะ แล้วก็มาดูกันนะฮะว่า ID รองผมเนี่ยที่ไม่ฟาร์มเงินเลยนะฮะ แค่แบบเอาเงินที่มันได้จากการผ่านปกติมาเนี่ยมาอัพตัวนะ มันจะสามารถไปได้ไกลแค่ไหนกันเชียวนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยซีรีส์นี่ผมกะจะโซโล่ไปเลยนะ ถ้าเกิดจะไม่โซโล่นะก็คือช่วงที่แบบมันคิดว่าเป็นไปไม่ได้จริงๆถึงจะเรียกคนมาช่วยนะ แต่ว่าผมจะพยายามโซโล่ไปก่อน โอเคก็มาเริ่มเลยนะฮะก็อัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะ ก็คือผมเคยผ่าน Try Hard หนึ่งด่านแล้วใช่ไหมผมก็มี point นะฮะอยู่ที่ 925 แล้วก็มี nugget นะฮะ2นะ ซึ่งด่านที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือด่าน Gate นะฮะสองด่านนี้ก็คือ Gate Offensive แล้วก็ Gate Town Assault นะว่าก็มาเริ่มอัพตัวกันก่อนเลยดีกว่านะ โอเคก็อย่างแรกเลยนะฮะผมจะอัพตัวที่สำคัญมากๆนะ ก็คือตัวของกันนะ เป็นตัวสำหรับการป้องกัน ผมจะอัพเป็นการวิทยุนะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจำเป็นมากในงานนี้ ก็ประมาณนี้พอละ แต่ว่าผมต้องการ mortar นะฮะมาช่วยหน่อย ผมไปซื้อมาแล้วนะ mortar เนี่ยหลังไมค์นะ หลังไมค์นิดนึง แล้วก็ประมาณนี้แหละ ผมคิดว่าน่าจะพออยู่ และผมก็จะอัพเงินต้นเกมนะฮะให้มันเยอะขึ้นอีกเล็กน้อยนะ เพื่อให้ผมเนี่ยสามารถเสกตัวได้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ประมาณนี้พอนะฮะ มีแค่นี้แหละ <laughs> มีแค่นี้ไปแค่นี้ โอเคไปเลยไปที่การGas Offensive กันนะ แล้วก็โหมด Try Hard นะ ถ้าเกิดมัน work เดี๋ยวผมก็จะทำ part ต่อ ถ้าเกิดไม่ work ก็คือคามุยนะฮะ เอาเป็นว่าเริ่มเกมมานะฮะผมจะเสกตัวของกันนะฮะมา 3 ตัวแล้วก็ mortar team นะฮะ1ตัวนะ แล้วก็กระจายกำลังกันเลย ก่อนอื่นมีเพลงไหม ปิดเพลง โอเค ปิดได้ นึกว่าจะปิดไม่ได้ ตอนเล่นไอดีหลักนี่คือปิดไม่เคยได้นะ และเดี๋ยวผมจะเสก supply wagon มานะฮะ อันนี้เป็น supply ร่างแรกนะ ผมจะเอา supply wagon เนี่ยมาดูแลฝั่งนี้นะ ส่วนฝั่งนี้ก็ไม่ต้องให้ supply มาช่วยก็ได้นะ เพราะว่าป่ามันเยอะแล้วมันก็เติมฐานได้นะ ฐานอยู่ใกล้ๆเลย ก็โอเคมา อย่างแรกเลยนะฮะ จัดตำแหน่งของ mortar ก่อน แล้วก็ทหารราบเข้าป่าให้หมด ตัวนี้เตรียมโยกไปทางฝั่งขวานะ โอเคมันมาแล้ว เรียบร้อยฮะ medium gunner เราทำงานแล้วนะ ถือว่าค่อนข้างดีมาก โอเค ได้อยู่ แล้วก็เจอ2ตัวเลยวะโอเคมันเริ่มดันมาแล้วตอนนี้นะฮะ RPG เริ่มยิงใส่ Medium Gunner นะซึ่งไม่เป็นไรนะ Medium Gunner มันอึดมากอะ แล้วก็หารู้ไหมว่าตอนนี้ mortar เราได้ระยะยิงแล้วนะฮะยิงเข้าไปเลยเรียบร้อย แล้วก็เติม supply ให้ mortar ไปเพราะว่าตอนนี้เราสามารถเติม supply ให้ wagon ได้ทันทีนะเพราะมันอยู่ใกล้กัน โอเคก็ตอนนี้นะฮะทหารราบเราเยอะมากๆนะแล้วขาด mortar เราต้องการ mortar เพิ่มก็ mortar ทีม ช่วยหน่อย โอเคจัดการได้แล้ว แล้วก็ supply เติมเข้าไปเติมให้ Medium Gunner เราผมจะไม่เอาทหารเสี่ยงออกจากป่าไปนะผมจะ รอในป่านี่แหละโอเค supply เติมหน่อย mortar ตรงนี้อย่ายิงเพราะว่ากระสุนมันจะหมดแล้วเผื่อฉุกเฉินเอาตัวนี้แทนตัวนี้กระสุนเยอะมา ฝั่งนี้มันไม่ดันมาเลยเนี่ยแสดงว่ามันเล็งแค่ฝั่งนี้เฉยนะ ฝั่งนี้คือแบบนิ่งเลยอะ ไม่ได้ยากมาก มาจัดการทิ้งเลย แล้วก็ดันออกไปเลยดีกว่านะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะโอเคดันเลย ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเลยกันแล้วก็คอมเอาไม่ใช่ มันวิทยุหมดนี่หว่า เดินหน้าไปหน่อยแล้วก็ mortar ยิงไปเรียบร้อยฮะอันนี้คือ combo ที่ค่อนข้างเทพนะสำหรับ mortar กับตัวของ gun นะคือแบบมันสามารถ combo ชุดเดียวหายได้เลยนะเรียบร้อย แล้วก็ชนะนะฮะเพราะว่าด่านนี้มันแบบ มันไม่ได้ยากมากนะ เนี่ยก็ขนาด RPG ลุมขนาดนี้ยังรอดอยู่นะสำหรับตัวกันแล้วเนี่ยโอเคฮะ GG สำหรับด่านแรกโดยด่านต่อไปนะฮะผมคิดว่าเราน่าจะได้ปัญหานะเพราะว่าด่านต่อไปเนี่ยมันจะมีรถถังมาสำหรับศัตรูนะซึ่งผมไม่มีรถถังที่แบบมันสามารถสู้รถถังด้วยกันเองได้อะคือแบบดูเด็คือแต่ละตัวนะฮะผมมีแค่ไอเนี่ย รถถังเบานะฮะมันไม่ใช่รถถังเบาด้วยซ้ำนะมันคือแบบโคตรของโคตรรถถังเบาอะคือแบบมันแทบจะยิงไม่เข้าเลยนะต้องใช้ละสำหรับตัวของ anti rifle นะ AT rifle เนี่ยเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกที่มันดีกว่านี้แล้วนะก็น่าจะต้องใช้เขาแหละหวังว่าเขาจะยิงเข้านะผมว่าเข้าอยู่แต่ว่าน่าจะแบบต้องใช้หลายนัดมากๆนะกว่าจะเจาะรถถังเข้าเนี่ย แล้วก็จะแทนตัวไหนดีล่ะเปลี่ยนจาก supply wagon นะฮะเป็น AT Rifle นะเพราะว่า supply wagon เนี่ยมันเดินช้านะแล้วแบบ ผมคิดว่ามันน่าจะคุ้มกว่าสำหรับตัวของ AT Rifle นะแล้วก็ไปลุยเลยไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดหรือเปล่านะถ้าเกิดไม่รอดก็จบคลิปนะฮะเพราะว่าผมขี้เกียจแล้ว <laughs> เอาล่ะมาเดี๋ยวทหารผมนะฮะจะเอากันนำหน้าไปแน่นอนอยู่แล้วนะแล้วก็เอาตัวของ AT Rifle 1หน่วย mortar ก่อนแล้วก็ AT Rifle ไปนะแล้วก็จะค่อยๆปั๊มทหารเนี่ยตามไปสมทบเรื่อยๆนะมาเลย ด่านนี้นะฮะภารกิจของเราก็คือการป้องกันหมู่บ้านนี้นะเราต้อง ยกพลข้ามแม่น้ำไปนะ โอเคมาเลยโอ้มันมีบังเกอร์ดีกว่า โอเคเอา mortar ยิงเข้าไปในบังเกอร์เลยโอเคแล้วก็ขอปั๊มทหารมาเรื่อยๆผมจะเน้น ปั๊มตัวของกันเป็นหลักนะเพราะว่ากันเนี่ยสำคัญมากนะ โอ้เรามีรถถังมาเสริมด้วยนะรอบนี้เรามีตัวของรถถังเบามากกับรถถังเบามากมา2คันนะซึ่งก็น่าจะทำได้แค่ถ่วงเวลานะไม่สามารถช่วยเราได้เยอะนะ โอเคมา โอเคตรงนี้น่าจะใกล้ตัวแล้วล่ะ บ้านเราพังด้วยเนี่ยเป็นสัญญาณที่แบบแย่มากเลย โอเคแล้วก็ตอนนี้ AT Rifle เรามาถึงแล้วหน่วย Anti Tank นะฮะแล้วก็ Anti Tank หน่วย2หน่วย3กำลังเข้ามานะส่วน mortar ก็กำลังค่อยๆคืบคลานมาอย่างช้าๆนะแล้วต้องปั๊มทหารเรื่อยๆนะเพื่อแบบว่า ป้องกันไว้นะ โอเคตอนนี้ตัวนี้จะตายแล้วล่ะดูจากสภาพนะเรียบร้อยตาย ทหารแล้วก็สวยแล้วตอนนี้เพราะว่าทหารเราแบบยืนในที่โล่งนะแล้วก็ทหารเราแตกไปหนึ่งหน่วยแล้วนะตอนนี้ แล้วก็รถถังมันมาแล้ว โอเคมันยิงรถถังของบอทนะดีนะที่ไม่ยิง mortar เรา mortar เราสำคัญ โอเค mortar ยิงไป ลดกำลังใจมันแล้วก็ถอยกลับมาเลยแล้วก็เอา AT Rifle นะฮะมาเดี๋ยวถอยก่อน เอา AT Rifle มาซ้ำมันยิงเข้าไป โอ้โหอย่างเบาอะ 40 damage เอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่ทหารราบจัดการทหารราบไปก่อนจัดการ แล้วก็ตอนนี้ AT Rifle มาแล้วอีก2หน่วยผมว่าไหวอยู่นะ โอเคแล้วก็ mortar เรานะฮะระยะถึงนะเรียก mortar ใส่ไอ้ตัวนี้นะเพราะว่ามันเลือดน้อยโอเคเรียกเข้าไป โอเคได้อยู่นะอีก4 turn ผมว่าได้ หรือเปล่ามัน2 light tank เลยนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอแค่ทหารราบศัตรูเนี่ยมันเข้าบ้านนี่ไปไม่ได้อะถ้าเกิดมันเข้าได้นะมันจะโดน pin down ยากโอเคตอนนี้ AT Rifle เรา เยอะมากนะโอเคจัดการไป1หน่วยแล้ว โอเคตรงนี้มี mortar สนับสนุนอยู่ไม่ต้องห่วง ตอนนี้เราเริ่มงานหยาบนะคือ mortar เราเนี่ยกระสุนหมดนะที่แนวหน้าเนี่ยแล้วก็ mortar ตัวที่เหลือเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะคือใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนาน แต่ว่าน่าจะได้อยู่แหละมันเหลือแค่3 turn นะแล้วก็มีหน้าที่เดียวนะตอนนี้ก็คือการเอาทหารราบนะครับมาบังไว้คือแบบ นี่คือภารกิจป้องกันใน in a nutshell นะคือการเอาทหารราบเนี่ยเดินบล็อกเอาไว้นะอย่าให้มันเข้ามาได้ถ้าเกิดมันใกล้จะจบเกมแต่ว่าแนวป้องกันคุณแตกแล้วนะไม่ต้องห่วงแค่ล้อมฐานไว้เดี๋ยวก็รอดเอง ยิงเข้าไป แล้วก็ปืนกลซ้ำเรียบร้อย ผมไม่ขยับตัวมาเพิ่มนะเพราะว่ามันไม่น่าจะมาทันอยู่แล้วแหละโอเคทหารราบเราแตก1หน่วย2หน่วยนะฮะแล้วก็3หน่วยหรือเปล่า ยังไม่แตกยังไม่แตกโอเค mortar เราตรงนี้นะฮะสามารถยิงช่วยได้นะโอเคมายิงช่วยหน่อย แล้วก็ตรงนี้พยายาม pin down มันโอเคมันยอมแพ้เป็น1หน่วยแล้วแล้วก็ตรงนี้ anti-tank ยิงเข้าไปแล้วก็ตรงนี้การเข้ามาจัดการมัน โอเคฮะ ตอนนี้เราล้อมเลย เนี่ย ส่งคนมาล้อมบ้านเยอะๆเลย ให้มันแบบว่าให้มันมาไม่ได้ โอเคฮะ จบแล้วล่ะ เพราะว่าศัตรูนะฮะ ไม่สามารถ cap ฐานได้นะ เพราะมันเหลือเวลาอีกแค่ turn นี้ turn เดียวนะ แล้วก็ศัตรูเนี่ยไม่มี damage มากพอที่จะพังบ้านเราแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ทหารเราเนี่ยมันล้อมเยอะมากนะ ดูดิ มีทั้งรถถัง มีทั้งแบบ AT Rifle mortar ล้อมบ้านกันอยู่เนี่ย เรียบร้อยฮะ GG ก็เป็นชัยชนะของเราในรอบนี้ก็ทหารราบนะฮะ ได้ XP มานิดหนึ่งนะ <laughs> น้อยจัง แล้วก็ AT Rifle ได้ XP มาพอสมควร แล้วก็ mortar นะฮะ มันไม่มีร่าง2อยู่แล้วนะ มันก็เลยได้แค่นี้แหละ โอเคก็เป็นไม้กระสับคลิปในวันนี้นะ เป็นแบบว่าซีรีส์ที่ผมมาลองทำเล่นๆดูนะ ก็คือการเอา ID รองเนี่ย ไปเจอกับด่านยากๆ ด่านต่างๆ ในNoobs in Combat นะฮะ แบบที่ไม่ได้ใช้เซตที่ overpower เกินนะ เป็นเซตที่แบบสมเหตุสมผลนะฮะ ถือว่า EP แรกนะฮะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะ ก็คือด่าน gate นะฮะ เคลียร์หมดแล้ว try hard 3ด่านนะ โดยแบบว่าไม่ได้แตกพ่ายขนาดนั้นนะ ยังพอได้อยู่ ต่อไปนะฮะ ก็คือด่าน Home Madness นะ ซึ่งผมก็ต้องไปเคลียร์ก่อนนะ ไปเคลียร์โหมด normal ก่อนแล้วค่อยมาลง try hard อีกทีนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่เคลียร์ normal เนี่ยมันลงไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวไปเคลียร์หลังไมค์แล้วกันนะ แล้วก็มาเจอกันในสักวันหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดซีรีส์นี้มันไม่เจ๊งนะ โอเค ก็ซีรีส์ลาไปก่อนนะฮะ ก็บ๊ายบายฮะ